แล้วตอนนี้แชมก็กลับกันมาที่ห้องพักแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ถือว่าเป็นคลิปแรกของปีนี้ด้วยกันนะคะที่แชมมาสวัสดีปีใหม่อย่างเป็นทางการนะคะสวัสดีทุกท่านผู้ติดตามค่ะนะคะสำหรับปีนี้นะคะแชมก็มี plan หลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ อย่างนะคะในชีวิตที่ plan ไว้นะคะแล้วแชมก็เชื่อว่านะคะเพื่อน ๆ หลาย ๆ คนที่ชมอยู่เนี่ยก็คงมี plan หลาย ๆ plan ในชีวิตเหมือนกันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะที่ฉัน plan ไว้ในปีนี้ก็คือนะคะ <coughs> จะนะคะ คิดว่าจะเริ่มนะคะ ทำงานประจำละนะคะแต่นะก่อนที่ฉันจะเริ่มงานประจำเนี่ยฉันไม่ใช่ว่าฉันจะต้องไปทำงานนะคะจำเป็นที่แบบว่าจะต้องเข้าไปทำงานทุกอย่างเป็นนู่นนี่นั่นเลยออฟฟิศหรือว่างานอะไรนะคะแชมเลือกที่จะทำงานที่ฉันถนัดและฉันทำแล้วฉันคิดว่าฉันจะมีความสุขมากที่สุดนะคะแล้วงานแรกนะคะอาทิตย์หน้าเนี่ยนะที่ฉันจะได้เริ่มทำก็เป็นงานที่นะคะพิพิธภัณฑ์นะคะ Victoria and Albert นะคะ Museum of Childhood นะคะก็เป็นพิพิธภัณฑ์นะคะเป็นส่วนหนึ่งของพิพิธภัณฑ์นะคะ V&A V&A ก็ Victoria and Albert Museum นะคะแต่ว่าสถานที่นี้ เขาจะรวบรวมนะคะเป็นของเล่นนะคะเป็นของที่แบบว่าเนาะ ตื่นเต้นนะคะคำว่า childhood นะคะ childhood หมายความว่านะคะวัยเด็กนะแล้วนะคะเพื่อนๆที่ติดตามชมรายการเราเนี่ยนะคะก็นะอย่าลืมติดตามกันนะคะเชื่อว่าเนี่ยในระยะเวลา 6 เดือนที่แชมต้องทำงานอยู่ที่นั่นเนี่ยนะคะเดี๋ยว แชมก็จะมีเรื่องที่จะมาเล่าแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆผู้ติดตามได้ฟังกันนะคะไม่มากก็น้อยนะคะแต่แชมสัญญาค่ะนะคะอ่ะนะ คุยกันต่อนะคะคลิปแรกเนี่ยของปีนี้เราก็เริ่มต้นไปว่าด้วยในเรื่องของเรื่องหมูหมูไปเลยค่ะนะคะกับ ความวุ่นวายนะคะของเจ้านายพี่ทอมนะคะ เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านนะคะสำหรับบางท่านที่คอมเมนต์กันมานะคะ ถามว่าทำไมแชมถึงนำเรื่องนี้มาลงนะคะเพราะว่านางอยากให้แชมถ่ายคลิปนะคะเป็นนางเป็นคนเสนอเองนะคะแชมไม่ได้ไปขอเสนอนะคะ แล้วอยากให้แชมลงแล้วรายการเราเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นรายการหนึ่งนะคะคอนเซปต์ที่บอกว่าเป็นรายการที่แชร์ประสบการณ์นะคะไม่ว่าประสบการณ์จะดีหรือไม่ดีนะคะ แชมก็เป็นคนหนึ่งนะคะลูกคุณหนูยูเคก็เป็นคนหนึ่งนะคะเป็นสื่อกลางที่แชร์ประสบการณ์นะคะให้ท่านผู้ชมแล้วที่นี้นะคะแล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะแล้วแต่เพื่อนๆที่ชมอยู่นะคะตัดสินนะคะมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมานะคะแต่ที่แน่ๆนะคะแชมไม่ใช่เพื่อนนางนะคะนางเป็นเพื่อนบ้านพี่ทอมค่ะนะคะแล้วที่พี่ทอมไปทำงานเนี่ยนะก็ทำงานให้ราคาถูกนะคะ ถือว่าเป็นการนะคะช่วยเพื่อนบ้านนะแล้วแชมก็ไปช่วยด้วยนะคะ ในระหว่างนี้ที่พี่ทอมรอนะ ทำงานกะว่าเดี๋ยวจะทำงานประจำกันแล้วนะคะเพราะว่าเรากำลังวางแผนชีวิตนะคะอย่างที่ฉันบอกนะเพราะว่าชีวิตมันก็ต้องเป็นไปเรื่อยๆแหละค่ะนะคะบางท่านที่คอมเมนต์มานะคะฉันเห็นว่ามีบางท่านสงสัยกันมาเยอะเหลือเกินว่า ทำไมฉันถึงเล่ร่อนไม่ยอมทำงานสักทีนะคะโอ้โหด้วยความหวังดีค่ะนะคะซึ่งอย่างที่ฉันบอกนะคะว่าฉันใช้ชีวิตอยู่ช่วงหนึ่งนะคะเป็นศิลปินอิสระก็คือทำจุ๊บทำจิ๊บทำนู่นนี่นั่นนะคะแล้วตอนที่ฉันอยู่กับวรันเนี่ยนะ ตอนนั้นก็คือทำงานด้วยนะคะแล้วคือเขา ไม่อยากจะพูดถึงแฟนคนเก่าอ่ะเพราะว่ามันผ่านมาแล้วปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ดีนะคะปีที่เริ่มต้นใหม่ของชีวิตปีที่แล้วก็ให้มันผ่านไปนะคะเอาเป็นว่านะคะนะในอดีตเนี่ยนะฉันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่จำเป็นที่ก็ คือไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินนะคะนะคะแต่ฉันก็ขอขอบคุณนะคะที่มีนะคะหลายๆท่านด้วยกันนะคะบางท่านหรือเปล่าไม่รู้หลายๆท่านคงไม่หรอกเนาะก็หวังดีนะคะเป็นห่วงแชมนะคะ แต่ว่านะในอนาคตเนี่ยนะอย่างที่บอกนะคะก็ จะได้เริ่มงานที่ V&A แล้วค่ะนะ แล้วก็คงจะนะคะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะทำงานในพิพิธภัณฑ์ก็เป็นงานหนึ่งที่ฉันฝันเป็นอย่างมากแล้วก็ชอบเป็นอย่างมากนะคะหวังว่าเนาะ ดูกันไปค่ะนะคะสำหรับพี่ทอมก็จะไปทำงานประจำแล้วนะคะเพราะว่า ก็ <coughs> อยากที่จะ plan นะคะในเรื่องต่อไปในอนาคตเนี่ยนะคะในอังกฤษเนี่ยนะ แต่ฉันก็ยังมีความสนุกนะคะยังอยากอยู่ในลอนดอนอยู่นะคะส่วนเรื่องต่อไปในอนาคตยังไง10ปี20ปียังไงฉันไม่สามารถรู้ได้เอาเป็นว่ายังไงก็ ใครอยากรู้ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆด้วยกันนะคะไม่รู้ว่า YouTube จะอยู่ถึง10ปี20ปีหรือเปล่านะคะนะอ่ะนะคะทีนี้ก็มาพูดถึงเรื่องของข่าวนะคะซึ่งข่าวนี้ก็เป็นข่าว อาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะเป็นข่าวเก่าแล้วแหละนะคะแต่ว่าฉันก็ เนื่องจากวุ่นๆเป็นช่วงของเทศกาลคริสต์มาสฉันก็เลยไม่ได้มีโอกาสมาพูดนะแต่สำหรับวันนี้เนี่ยนะฉันว่างฉันก็เลยมีโอกาสที่จะมาพูดมาคุยกันนะคะข่าวนี้เนี่ยที่ฉันอ่านไปเนี่ยนะคะที่อ่านดูที่ฟังดูนะคะใน YouTube ในเว็บไซต์ต่างๆนะคะใน Facebook ที่ได้มีการแชร์กันนะคะเป็นเรื่องราวนะคะของ นะคะแม่ท่านหนึ่งนะคะอายุ60กว่าแล้วแหละนะคะถูกลูกไล่ออกจากที่นะคะข่าวนี้แบบว่าพาดหัว แรงอย่างนั้นเลยนะคะ
นะคะบอกว่าทำไมลูกสาวแท้ๆถึงฟ้องขับไล่แม่คดีบุกรุกพื้นที่ปลูกสร้างบ้านก็เป็นที่ดินของแม่แม่เป็นคนซื้อแล้วใส่ชื่อลูกเอาไว้ในโฉนดแม่อยู่มา 18 ปีลูกสาวไม่เคยสนใจพอรู้ว่าแม่มาปลูกบ้านก็เลยให้สามีที่เป็นทนายฟ้องศาลขับไล่แม่บังเกิดเกล้าให้ออกจากที่ดิน
เขียนหนังสือบ่ออกเขียนเลยบ่ได้เซ็นชื่อเลยไปเอาอาเนี่ยที่หมองเนี่ย
สาเหตุของข่าวนี้นะคะที่ลูกฟ้องศาลกับแม่ตัวเองเนี่ยให้ดำเนินคดีแม่วัย 66 ปีเนี่ยนะคะมันเนื่องมาจากว่าแม่เนี่ยนะไปปลูกบ้านหลังใหญ่โตนะคะบริเวณพื้นที่ที่เป็นนะคะที่ดินของลูกสาวนะคะแล้วเงินที่แม่ได้มาจากการปลูกบ้านเนี่ยนะก็เป็นเงินของพี่สาวที่มีผัวฝรั่งนะคะและน้องสาวเนี่ยคนที่ฟ้องแม่เนี่ยนะก็เป็นลูกคนละพ่อกันนะคะ นึกออกไหมคะคือแม่ผ่านการมีผัวมาก่อนแล้วแล้วก็มีผัวอีกมีลูกอีกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะก็เนาะ คือในกรณีนี้นะคะก็ถือว่าเป็นกรณีข่าวที่มีการวิจารณ์ อย่างหนักเลยนะคะในโซเชียลมีเดียนะบางคนก็ถล่มด่ากันไปเลยด่าลูกสาวนะคะคนที่ฟ้องแม่นะโดยที่ไม่ได้อ่านเนื้อข่าวให้ละเอียดนะคะแล้ว สำหรับ นะคะ ข่าวนี้ฉันถือว่าเป็นข่าวที่นะคะที่ฉันเชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ไม่มากก็น้อยแหละนะคะคงมีความอึดอัดนะสำหรับใครนะใครที่รู้สึกว่าโดนพี่น้องเอาเปรียบเนี่ยนะคะแล้ว เรื่องนี้มันเป็นเรื่องปัญหาครอบครัวนะคะบางทีคนนอกเนี่ยนะ เข้าไปวุ่นวายไม่ได้ค่ะนะคะในกรณีนี้นะคะฉันมองว่านะตัวฉันเองฉันมองว่านะคะ อย่างที่พอฟังดูนะคะลูกสาวคนที่ฟ้องแม่ตัวเองเนี่ยนะคะคือลูกสาวคนนี้เนี่ยนะคะเขาซื้อที่ดินนะที่ดินผืนนี้นะคะมาเมื่อประมาณ10กว่าปีหรือว่า20ปีที่แล้วเนี่ยนะคะในราคาแสนกว่าบาทจนปัจจุบันเนี่ยที่ดินผืนนี้เนี่ยนะคะมันตกอยู่ที่ล้านกว่าบาทนะคะแล้วอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยนะคะแม่ผู้ให้บังเกิดเกล้าเนี่ยนะคะคือก่อนหน้านั้นเนี่ยลูกสาวก็ยกที่ดินผืนนี้นะคะอนุญาตให้แม่ทำกินอนุญาตให้เป็นพื้นที่ที่ให้แม่ตัวเองอยู่อาศัยเพราะว่าลูกสาวนะคะก็ นะคะอยากจะทดแทนบุญคุณของแม่ซึ่งแม่ตัวเองก็นะคะไม่รู้ว่าเคยได้ดูแลเลี้ยงดูหรือว่าสนิทสนมใกล้ชิดกันมากมายขนาดไหนนะคะเราก็คือคนหนึ่งผู้อ่านข่าวนะคะแต่นะคะแต่ปัญหามันคือนะคะอยู่มาวันหนึ่งนะคะเวลาผ่านไปนะคะพี่สาวที่มีผัวฝรั่งนะคะแล้วก็นะเอาเงินมาให้แม่ปลูกบ้านซะหลังเบลเลอร์หลังใหญ่โตเลยค่ะคุณขานะคะทีนี้น้องสาวพอมาทราบว่านะคะ ที่ดินตัวเองเนี่ยนะที่ตัวเองหามาทั้งชีวิตเนี่ยนะคะด้วยเงินเก็บทั้งชีวิตเนี่ยที่อนุญาตให้แม่ตัวเองอยู่กินอนุญาตให้แม่ตัวเองใช้เป็นพื้นที่อาศัยเนี่ยนะคะเป็นที่อยู่อาศัยเนี่ยแล้วนะพี่สาวเอาเงินมาให้แม่สร้างบ้านหลังเบลเลอร์เลยคุณขานะคะ ในกรณีนี้นะถ้าเกิดว่าคุณเป็นลูกคนนั้นที่คุณทำงานทั้งชีวิตนะคะออกจากบ้านตั้งแต่เด็กดิ้นรนนะคะ นะด้วยตัวเองทุกอย่างนะคะแล้วพอมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งเนี่ยก็ส่งมาซื้อที่นะคะพอมารู้ที่หลังว่าเนี่ยนะ แม่นะคะ พี่สาวเนี่ยมาสร้างบ้านพูดง่ายๆนะพี่สาวให้เงินแม่แล้วแม่มาสร้างบ้านเนี่ยนะคะถึงแม้ว่าบ้านจะเป็นชื่อแม่ก็จริงนะคะแต่เราจะไปรู้เหรอคะ นะคะว่าแม่จะยกให้ใครแล้วอยู่บนโฉนดที่เราอย่างเงี้ยนะคือในกรณีนี้นะฉันเข้าใจว่าเป็นเรื่องนะคะเป็นเรื่องปัญหาครอบครัวนะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบว่าค่อนข้างเซนซิทีฟเลยนะคะแต่ ฉันเชื่อว่านะคะ <coughs> แต่ถ้าเกิดมาเกิดขึ้นกับแชมเนี่ยนะคะอย่างแรกเลย ตัดสินใจลำบากค่ะนะเพราะว่าใจหนึ่งเราก็รักแม่ใช่ไหมล่ะคะ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะคะถึงแม้ว่าจะรักแม่แค่ไหนแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ต้องอยู่ในความถูกต้องนะคะ อย่างตัวแชมเองอย่างเนี้ยนะคะ แชมมีประสบการณ์ในเรื่องของการซื้อที่นะคะแล้วเวลาซื้อที่เนี่ยแชมก็ใช้เงินแชมเองนะคะเพราะว่าพ่อแม่เราไม่ได้มีสมบัติอะไรให้นะคะอย่างที่บางมันก็แปลกนะคะบางทีโลกเราเนี่ยคิดไปคิดมามันก็แปลกนะคะบางคนที่แบบว่าลูกบางคนเนี่ยก็แบบว่าโอ้โหหวังอยากที่จะได้สมบัติพ่อแม่เหลือเกินนะคะบางคนก็แบบว่าอยากที่จะให้แบบว่าพ่อแม่เมื่อไหร่จะตายไปสักทีฉันจะได้สมบัตินะฉันจะได้อยู่กินกับผัวฉันฉันจะได้เอาไปใช้ในครอบครัวฉันอย่างมีความสุขบางคนก็คิดได้นะคะมันมีจริงค่ะนะคะคนประเภทนี้มันมีจริงนะ แต่บางคนที่ดิ้นรนมาทั้งชีวิตนะคะทำทุกอย่างด้วยตัวเองอย่างแชมคนหนึ่งเนี่ยนะคะ แชมทำทุกอย่างด้วยตัวเองแล้วแชมก็เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ด้วยนะคะแล้ว นะ ในวัย20กว่าเนี่ยนะแชมก็เป็นคนหนึ่งนะที่ผ่านประสบการณ์นะคะการซื้อที่นะคะไปซื้อที่ไว้แปลงหนึ่งนะคะก็ขนาดก็ไม่ได้ใหญ่มากแล้วค่ะก็แค่นะคะมีสวนเล็กๆนะคะพอสร้างบ้านนะอยู่ที่ระยองนะคะซื้อมาตั้งแต่ราคาไม่เท่าไหร่นะคะแต่ปัจจุบันมันก็ราคามันก็มีมูลค่ามากแล้วแหละนะคะกว่าแต่เดิมนะตัวแชมเองนะคะแชมซื้อทุกอย่างเนี่ยถึงแม้คุณจะอยู่ต่างประเทศคุณจะต้องซื้อในนามคุณนะคะแล้วบ้านนะ อย่างของแชมเนี่ยนะแชมก็ปลูก ในชื่อแชมนะใส่ชื่อแชมเพราะว่าสาเหตุว่าทำไม เราถึงไม่ใส่ชื่อพ่อชื่อแม่นะคะเพราะว่า เราใส่ชื่อเราสบายใจสุดค่ะนะคะแล้วอีกอย่างนะ ทุกๆคนเนี่ยนะถ้าเกิดว่าใครเป็นคนที่เลี้ยงดูพ่อแม่คุณก็จะรู้ตัวของคุณเองว่าคุณไม่มีทางทิ้งพ่อทิ้งแม่ไม่มีทางปล่อยให้พ่อแม่อดอยากนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเลี้ยงแม่นะคุณก็จะมันอยู่ในนี้เองมันเป็นกลไกของสมองกับจิตใจเองว่าเราไม่มีทางปล่อยให้พ่อแม่เราอดอยากแต่นะ เราก็ไม่ได้แบบว่านะไม่ลืมหูลืมตาเลยนะคะ ดูแลพ่อแม่เลี้ยงดูพ่อแม่นะคะแต่ในเรื่องของนะคะน้ำพักน้ำแรงเรานะคะที่ดินบ้านเราถ้าเกิดว่าเป็นเงินที่เราหามาได้นะคะทุกบาททุกสตางค์นะคะทุกสกุลไม่ว่าคุณจะอยู่ชาติไหนทำงานชาติไหนเมียฝรั่งนะชาติไหนก็แล้วแต่นะคะคุณจะต้องใส่ชื่อตัวเองค่ะ นะคะแต่อย่างเจ้าของเรื่องคนนี้นะคะพี่สาวเนี่ยนะฉันก็ไม่เข้าใจว่านึกยังไงนะคะ ถึงสร้างบ้านซะใหญ่โตในพื้นที่ของน้องแล้วถ้าเกิดว่าตัวเองบอกว่าตัวเองให้สัมภาษณ์ว่าตัวเองมีตังค์ นะคะอยู่กินอย่างสบายเลยทำไมตัวเองนะคะไม่ นะพาแม่ไปอยู่ด้วยหรือว่าตัวเองสร้างบ้าน นะคะ หลังใหญ่ไปเลยนะคะถ้าเกิดว่าคุณมีเงินให้แม่สร้างบ้านบนพื้นที่ของน้องแล้วทำไมคุณไม่มีเงินสร้างบ้านเนี่ยให้แม่ในพื้นที่ของคุณ นะคะ คือคนเราเนี่ยนะคนเรามันก็แปลกเพราะว่ามันมีคนบางคนที่เป็นคนโลภอยากที่จะได้ของพี่ของน้องอยากที่จะได้ของคนอื่นนะคะ ซึ่ง ฉันว่ามันแปลกอะคนแบบนี้ไม่น่าจะมีอยู่ในโลกหรือเปล่านะคะคืออยากได้อะไรก็ต้องทำด้วยตัวเองสิคนขี้โกงนี่มีเยอะเหมือนกันนะคะ เนาะแบบนี้ไม่ไหวค่ะไปไกลๆนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพี่เป็นน้องแซมเนี่ยนะคะ <coughs> ถ้ามาทำแบบนี้นะแซมก็ฟ้องเหมือนกันนะคะเรามาพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยนะมันก็มีหลายกรณีหลายเคสด้วยกันนะคะอย่างบางคนเนี่ยไว้ใจญาติพี่น้องเกินนะคะบางคนเนี่ยโอ้โหทำงานนะ ทำงานลำบากมากนะคะอยู่ต่างประเทศไม่ได้สบายนะคะใครที่คิดว่านะบางคนที่คิดว่า ใครที่มาอยู่ต่างประเทศแล้วมามีผัวฝรั่งแล้วไม่ใช่สบายทุกคนนะคะมันหมดยุคแล้วค่ะนะคะ ไม่ได้ยุคสมัยโบราณแล้วนะคะยุคนี้มันยุคไหนแล้วคือดิ้นรนค่ะคุณขาทุกคนต้องดิ้นรนทุกคนต้องทำงานค่ะนะคะแล้วเงินที่เราหามาได้เรื่องอะไรเราจะโง่ไปให้คนอื่นล่ะไปไว้ใจคนอื่นแล้วต่อให้เป็นญาติพี่น้องก็แล้วแต่นะคะเนาะ ซึ่ง <coughs> มันมีกระทู้อยู่กระทู้หนึ่งอ่ะฉัน จำเพจไม่ได้แล้วแต่ว่าเป็นจากเพจใน Facebook เหมือนกันเนี่ยนะคะก็มีคนพูดถึงเรื่องราวนะคะประสบการณ์ในเรื่องของการที่นะคะโดนพี่น้องเอาเปรียบนะคะโดนพี่น้อง โกงนะคะโกงเงินนะคะโดนพี่น้องแบบว่านะ มองว่าเป็นตัวเงินตัวทองตัวเงินตัวทองไม่ได้หมายความว่าตัว นะคะนี่หมายถึงนะ พี่น้องบางคนเนี่ยนะ จ้อง นะคะอยากจะได้อยากจะได้พอเห็นว่าอีนี่อยู่ต่างประเทศเห็นอีนี่มีผัวฝรั่งนะก็ ไม่ได้คิดถึงความเป็นพี่เป็นน้องเลยคิดว่านะคะเป็นแหล่งเงินแหล่งทอง คือมันผิดนะคะคุณขานะคะถึงแม้ว่าพี่คุณน้องคุณจะมีผัวฝรั่งก็ตามแล้วทำไมคุณถึงต้องอยากไปได้เงินของเขาล่ะ นะคะ ชีวิตคนเราเนี่ยนะ กว่าที่เขาจะไปมีผัวฝรั่งกว่าที่เขาจะนะประสบความสำเร็จในชีวิตกว่าที่เขาจะมีเงินมีทอง เขาก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคใช่ไหมล่ะคะคุณไม่ได้ไปฝ่าฟันอุปสรรคร่วมกับเขายามที่เขาบอกว่า ไม่มีจะกินเลยทั้งนะคะผ่านมาแบบว่าลำบากลำบากนะคะ คือเราก็ต้องยินดีใช่ไหมล่ะคะเขาจะมีก็มีไปแต่ถ้าเกิดเขามีเหลือถ้าเกิดว่านะ เขามีเหลือถ้าเขาเป็นคนดีเนี่ยนะพี่น้องคุณถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนดีถ้าเขามีเหลือเฟือฉันเชื่อเหอะว่ามันไม่มีใครทิ้งคุณหรอกนะคะกับการที่นะบางคนเนี่ยนะคะ สร้างค่านิยมนะพี่น้องคนไหนมีผัวฝรั่งจะต้องคิดว่าอีนี่มันรวยละกูจะต้องกอบโกยมันกูจะต้องมึงจะต้องเอาเงินมาให้กูนะ ผิดค่ะ ชีวิตคนเรานะคะมันไม่ได้สวยหรูเสมอไปนะคะมันไม่จบแค่ที่มีผัวฝรั่งนะคะคือนะชีวิตมันมีมากกว่านั้นค่ะนะคะสำหรับต่างประเทศใครที่อยู่ต่างประเทศก็ทราบกันดีนะคะว่า รายจ่ายเยอะนะคะรายจ่ายเยอะจริงนะคะเผลอๆเยอะก็อยู่เมืองไทยซะอีกนะคะเนาะ ก็เนี่ยแหละค่ะนะคะยังไงก็เนาะฝากไว้นะคะสำหรับวันนี้นะคะคลิปนี้ก็ขอตัวแล้วนะคะเหนื่อยมากเลยขอนอนก่อนนะคะพบกันนะคะพรุ่งนี้ อีกเช่นเดิมนะคะกับลูกคุณหนู UK นะคะยังไงก็ จะพยายามนะคะทำคลิปเนาะแต่ก็ ช่วงเชฟทอมก็อาจจะนะคะไม่ค่อยได้เจอกันแล้วนะคะแต่ก็ เนาะแต่ก็ยังจะนะคะพยายามนะคะทำคลิปลงทุกๆวันนะฉันจะพยายามนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวฉันจะเริ่มงานประจำแล้วนะ ยังไงก็นะคะขอขอบคุณนะสำหรับทุกๆท่านผู้ติดตามนะแล้วก็ขออวยพรนะให้ทุกท่านมีแต่ความสุขนะตลอดปีตลอดไปนะคะโชคดีมีชัยนะขอให้ทุกอย่างนะคะ ประสบความสำเร็จไปด้วยดีนะคะเป็นเรื่องหมูหมูอย่างกับปีหมูนะคะไม่ว่าจะเป็นความรักการงานการเงินนะคะสุขภาพขอให้อะไรก็แล้วแต่นะคะมันเป็นเรื่องหมูหมูสำหรับเพื่อนๆนะคะ แฟนๆมิตรรักผู้ติดตามลูกคุณหนู UK ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะส่งทุกคนเข้านอนแล้วค่ะโชคดีแล้วก็ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย